สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มฟอร์ดพระนครมอเตอร์สาขาเกษตรนวมินทร์อีกแล้วนะคะ เช่นเคยวันนี้นะคะ พาลูกค้านะคะ มาชมรถแต่งหล่อๆสวยๆ กับรุ่นนี้เลยนะคะ Next Gen Everest ใหม่นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อตัวท็อปสุดนะ bi-turbo เกียร์ออโต้ สิบ speed นะคะ สองร้อย แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ท็อปอยู่ที่ ห้าร้อย นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งหรูหราแบบนี้เลยนะคะ และพร้อมกับตัว wrap หลังคาครึ่งคันนะคะ ให้ตัวรถดูมีความสปอร์ตยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะนี่นะคะ แล้วคันนี้นะคะเป็นสีส้มพิเศษด้วยนะคะ ซึ่งสีส้มของ Ford เราเนี่ยจะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะ ของเขาจะดีไซน์ออกมาให้ดูเงา แล้วก็มี metallic แบบเงาสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ เป็น signature ของ Ford ตั้งแต่ที่มาแรกๆเลยนะตั้งแต่ ที หก นั่นเองนะคะ สีส้มนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ให้ดูเลย อ่ะมาดูของแต่งกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ฝากระโปรงด้านหน้าของตัวรถนะคะ ใส่อะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์สีดำนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็มันจะเข้ากับตัวฝากระโปรงด้านหน้านะเอ้ยโทษผิดเข้ากับตัวกระจังด้านหน้าของเขานะคะคันนี้นะคะ ใส่เป็นกระจังหน้า วี หก เป็น Next Gen Raptor นะ มาพร้อมกับไฟสิวหรือไฟสปอร์ต สาม จุดแบบนี้สีส้มด้วยนั่นเองนะคะ นี่นะคะ มันจะดีไซน์สวยงามมากเลยนะคะ เข้ากับตัวไฟหน้า C-clamp ของตัวรถที่มาจากโรงงานเลยทีเดียวนั่นเองค่ะ ถัดมาตัวแต่งถัดไปเลยนะคะ ด้านล่างค่ะ ตัวนี้นะคะ เสริมหล่อความหรูหราของตัวรถด้วยชุดแต่งวิกเตอร์แบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์ดีไซน์งานของเขาเนี่ยจะออกมาเหมือนกับตัวเข้ากับตัวไฟหน้า C-clamp แบบนี้นะคะทำเป็นสีเทากาไฟตัดสีดำด้านแล้วก็สีเดียวกับตัวรถนะคะ เพิ่มให้ตัวรถเนี่ยดูมีความมิติที่หรูหรายิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็รุ่นตัวนี้ขับตัวท็อปเนาะอย่างที่บอกคันนี้เป็นตัวท็อปมันจะมีเซ็นเซอร์เตือนจอดด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนนนะ แล้วก็งานของเขาเนี่ยมันจะต้องเว้าเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกล้องสามร้อยสิบองศาของเขาจะไม่ทำงานนั่นเองนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราจะใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของตัวรถทุกจุดเลยนะคะ ว่ารถของเราเป็นรุ่นอะไรใส่ชุดแต่งแบบไหนต้องทำแบบไหนนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะถัดมาค่ะ ตัวซุ้มล้อด้านข้างตัวนี้จะเป็นงานที่มาพร้อมกับชุดวิกเตอร์นะซึ่งมันจะมีหลายแบบให้คุณลูกค้าเลือกนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแบบเรียบนะคะ สีดำเงานะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแบบเรียบสีดำเงานั่นเองนะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบบางคนเปลี่ยนล้อแม็กเนาะเปลี่ยนล้อแม็กล้อมันจะยื่นออกมานิดนึงเนาะเพราะว่าบางคนเปลี่ยนแล้วหน้ามันจะกว้างกว่าเดิมมันเป็นเก้านิ้วล้อมันจะยื่นออกมานิดนึงนะคะบางคนก็จะใส่เป็นประมาณสามล้อแบบโป่งนะคะ ที่เป็นมีฟันเฟืองนะคะ รับกับตัวล้อแม็กนั่นเองนะคะ แต่ว่าสำหรับคันนี้เนาะเดิมๆหรูหราแบบนี้เลยนะคะ เรียบๆนะ ใส่ล้อแม็กของโรงงานนั่นเองนะคะ ก็คือคันนี้ที่มาจากโรงงานก็คือแม็กขอบ ยี่สิบ นะ ซีรีส์ยางนะคะอยู่ที่ สองห้าห้า ทับ ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะนี่นะคะยางของเขาวิ่งนุ่มนะคะ นุ่มมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะ ถ้าใครได้ลองขับแล้วจะรู้สึกว่าเอเวอเรสต์ของเรานะคะ ขับนุ่มสบายนั่งสะดวกสบายเดินทางไกลนี่คือหายเหนื่อยเลยนั่นเองนะคะ ต่อที่ด้านข้างของตัวรถค่ะนี่เลยนะคะ กระจกมองข้างของเขานะคะ อันนี้ก็คือจะมี ไฟเลี้ยวมาพร้อมอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีกล้องสามร้อยสิบองศาด้วยนั่นเองนะคะมาคันนั้นเลยนะ นี่แล้วก็มีไฟส่องพื้นด้านล่างด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะรุ่นนี้อย่างที่บอกว่าจะมี lane keeping มาแล้วนะคะระบบควบคุมเราอยู่ในช่องทางนะคะแล้วก็ blind spot นะคะช่วยตรวจจุดตรวจจับรถที่มาในมุมอับที่เรามองไม่เห็นเนาะให้เราปลอดภัยเวลาเราขับขี่นั่นเองนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าคันนี้เรา wrap งานมาเป็นหลังแบบแนวสปอร์ตเนาะเป็นแบบว่าหลังคาครึ่งคันนะคะรวมถึง wrap ตัวกระจกมองข้างด้วยนะเรา wrap ตัวกระจกมองข้างด้วยนั่นเองเพราะว่าเดิมๆเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนั่นเองนะคะนี่นะคะให้ดูข้างหลังคาข้างบนเห็นไหมคะ เห็นอยู่เนาะก็คือเรา wrap หลังคาข้างบนรวมถึง wrap ตัวราวหลังคาด้วยนะคะลูกค้า wrap ราวหลังคาด้วยนะคะเป็นนี้เลยนะคะคุมโทนสปอร์ตสวยมากๆเลยนั่นเองนะคะอ่ะ พวกกันสาดก็ใส่ให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งสี่บานเลยนะคะรวมถึงตัวกันรอยนะคะใส่ให้ครบเรียบร้อยแล้วทั้งสี่บานเช่นเดียวกันค่ะ มาต่อที่ด้านหลังของตัวรถกันบ้างดีกว่าเนาะนี่นะคะตัวนี้นะคะจะเห็นตั้งแต่ด้านข้างเลยนะคะสเกิร์ตชุดตัวของวิกเตอร์นะคะโอบตั้งแต่ด้านข้างของตัวรถนะคะแล้วก็ดีไซน์งานของเขาด้านหลังเนี่ยเป็นแบบท่อคู่นะเป็นแบบข้อคู่สวยงามมากๆเลยนะคะจะเข้ากับตัวท้ายรถของตัวเอเวอเรสต์เลยซึ่งเอเวอเรสต์เนี่ยเขาจะมี signature ของเขาเป็นไฟแบบนี้เนาะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะมาพร้อมกับ <coughs> ไฟทับทิมแบบนี้ อ่ะแล้วก็ยังไม่พอนะงาน wrap ไอ้นี้คือ wrap wrap ตัวสปอยเลอร์ด้วยนั่นเองนะคะเพราะว่าสปอยเลอร์เดิมๆมันก็จะมาจากโรงงานมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคันนี้คืองานงาน wrap บางคนถ้าไม่ชอบอยากได้สีส้มเหมือนเดิมก็ได้นะแต่ว่าลูกค้าท่านนี้เขาชอบแบบว่าแนวสปอร์ตแบบนี้คือ wrap คุมด้านบนทั้งจุดเลยนะคะนั่นเองนะ <coughs> โอเคค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับรถรุ่นยอดนิยมของเรานะคะคันนี้นะคะเรามีเริ่มตั้งแต่ตัวเทรนนะคะตัวสปอร์ตแล้วก็ตัวขับสองคันนี้นะคะ bi-turbo แล้วก็ตัวขับสี่ bi-turbo นั่นเองนะคะถ้าลูกค้าสนใจเกรดรุ่นไหนนะคะก็อย่าลืมทักเข้ามาสอบถามบุ๋มได้เลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สอง หก สาม แปด แปด เจ็ด ค่ะบุ๋มยินดีให้บริการนะคะหรือทักแชท inbox มาก็ได้นะคะเบอร์ของบุ๋มสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะและก็วันนี้ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บุ๋มด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่อง YouTube ต่อไปนั่นเองนะคะ